เอา นั่งดีๆนั่งบ่ตรงแถวก็มี แถวออกมาบ่ซื่อ ซุมนี้จักสิเป็นอยู่แถวใดนี่ มันขาดโรงเรียนหลายบ่จัก พากัน ผ่านไป เป็นอาทิตย์ไปอีกแล้วหลังสอบมา แล้วก็เตรียมสอบต่อไปอีก เบิ่งไปนี่ล่ะม.6 ม.ใด ที่สิเข้าไป เข้ามหาลัยอีกไปสอบอีกสู้ไปอีก ต่อไปอีกม.5เตรียมตัวขึ้นไป เตรียมตัวส่ำใดคำว่าเตรียมตัวม.4แฮ่งเป็นพื้นฐานเตรียมตัวส่ำใด คันคาเล่นคาหัวอยู่มันบ่เป็นพื้นฐานเด้ มันสิอยู่ใต้ฐานหมดเด้ฐานแปลว่าหยังฐาน ฐานเขาแปลว่าส้วม แปลว่าส้วมว่าฐาน เห็นบ่บาง มื่นตาเมาๆเบิ่งหยัง สร้างน้อยมาโซ่เด้ <coughs> มันต้องเปลี่ยนปรับพื้นฐาน เตรียมพื้นฐานเจ้าของ ให้มันพร้อมรับ กับสถานการณ์ที่สิเป็นไปความเป็นความไป แนวที่สิเกิดขึ้นนั่นล่ะ สถานการณ์ ให้มันพร้อมรับสิ่งใดที่เกิดขึ้น ในอนาคต เราเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ส่ำเราอยู่เราเป็นนี่ก็ถือว่า <coughs> บ่ได้ขาดแคลนพอปานใด แม่นอยู่ บ้านนอกอยู่โรงเรียนบ้านนอกก็ยังมี โรงเรียนในเมืองโรงเรียน ในจังหวัดออกมาเบิ่ง 30-40 โรงออกมาเบิ่ง เบิ่งโรงเรียน เบิ่งโรงเรียน เฮา ก็ถือว่าบ่ได้อยู่ในระดับขี้ร้ายปานใด ไผมาเขาเจ้าก็ญ้อย่อง ชื่นชม มาเห็นความเป็นไปของโรงเรียนมีอนาคตดีมีความเป็นไปที่ดี เป็นตาเจริญไปหน้าเขาเจ้าว่าผู้ใดก็ได้ มีแต่เจ้าของโรงเรียนหรือผู้บริหารโรงเรียนผู้บริหารสถานศึกษา ต่างๆมาเบิ่งมา ชม เมื่อวานนี่ อันนี้ก็พากันพอใจเจ้าของจงพอใจ จงภูมิใจเจ้าของ พอใจกับสิ่งที่ตนมี ยินดีกับสิ่งที่ตนได้ อย่าไป แนวนั้นแนวนี้อย่าไปคิดว่าโรงเรียน ในเมืองสิดีจั่งซั้นจั่งซี้โรงเรียนหั้นโรงเรียนนี้สิดีจั่งซั้นจั่งซี้ หม้องนั้นหม้องนี้สิดี มันดีอยู่นำเรานี่ก็พอสมควรแล้ว ตั้งตนให้ ดีตั้งที่สิไปให้ดี ส่ำนี่ก็พอไปพอมาใน พอสมควร ไผก็เบิ่งเด็กน้อยเป็นตาเก่งเนาะโรงเรียนเนี่ย เบิ่งผู้บริหารเบิ่งครูมีวิสัยทัศน์มี อุดมการณ์ในการพัฒนา อันนี้ก็บวกกันเข้าไป ทั้ง ครูทั้งโรงเรียนเหลืออยู่อย่างเดียวคือนักเรียน คันนักเรียนเอาพึงพอใจในความเป็นอยู่เจ้าของเรา ก็ก้าวต่อไปเดินออกอีก เดินออกจากบ้านคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นถิ่นแดนไกลคันบ่ไปเล่าเรียนสิบ่มีความรู้ ความรู้คือวิชามีความรู้ เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนี่แหละ มันก็บวกใส่กัน ก็มีความรู้ก็มี วิชาหา ทรัพย์หารายได้ได้จังซี้ นี่ก็เติมกันขึ้นไป มันก็อยู่ในหมวดเดียวกัน คันเราอยู่กับที่มันก็บ่ได้ความรู้ละ บ่ออกจากบ้านบ่เห็นถิ่นแดนไกล ถ้าบ่ยอมออกจากบ้านออกจากไสก็สิบ่ได้เห็นหม้องหั้นหม้องนี้นำเขาจักเทื่อบ่เห็นถิ่นแดนไกล คันบ่ไปเล่าเรียนสิบ่มีความรู้เพิ่นว่า นี่ก็คือกัน เราอยู่ในนี่แหละเราก็ต้องก้าวขึ้นไปให้มันเพื่อการพัฒนาเจ้าของเติมขึ้นไปอีก คณะใดเหมาะกับเจ้าของ ไผมักไปทางช่างเนี่ย ก็เรียนไปทางวิศวะไผมัก ไปทางออกไปศิลปะเนี่ยวิศวะเนี่ยก็เรียนสถาปัตย์ บ่ได้ยาก ไผมักไปทางวิทยาศาสตร์ก็ไปทางสายแพทย์สายหมอไปพู้น แบ่งเป็นสองโซนสอง อย่าง ทางช่างกับทางบ่ช่าง นี่เราก็เล็งไว้ว่าเราสิไปทางใด ทางบ่ได้อีหลีก็จั่งค่อยว่าไป แต่ว่าสายวิทย์นี่มันสิง่ายแหน่มันอยู่ใกล้ตัวคันเราตั้งใจเรียนมันสิเข้าใจได้หลาย นี่ก็เป็นการเตรียมตัวปรับพื้นฐานเจ้าของ ให้มันตรง <coughs> อยู่ในตำราในหนังสือมันบ่ได้เก่งปานใดเราต้องเอาข้อสอบเอาความรู้ทางนอกเข้ามา มาทดสอบเจ้าของเบิ่งมาลองเบิ่ง มาพัฒนาเจ้าของเบิ่งนี่ ก็สิว่าเจ้าของเก่งบ่แม่นเดะอั่น สอบผ่านแล้ว บ่ทันได้เก่งอยู่เดะ เอาอีก เติมขึ้นไปอีกเก่งอยู่ในระดับนี้ก็บ่แม่นว่าสิหยุดส่ำนี้ นี่คือการ พัฒนาคือพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อย เพิ่มความดีขึ้นเรื่อยเพิ่มความยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เติมขึ้นไปอีก สถานะความเป็นอยู่ส่ำนี้ก็พอแล้วพอใจกับสิ่งที่ตนมีแล้ว สถานะเป็นนักเรียนเป็นโรงเรียนที่มัน พัฒนาพอสมควร พอใจกับสิ่งที่ตนมียินดีกับสิ่งที่ตนได้ ต่อขึ้นไปอีกที่ให้มันถึงเป้าหมายเฮามันจั่งสิแม่น เอาเข้าห้องบัดเนี่ย